เอาละครับผม มีซีรีส์มาแนะนำเล่าสู่กันฟังครับ เป็นซีรีส์ที่พลาดไม่ได้เลยทุกคน นี่คือซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมแบบรักมากเลยนะ ชื่อว่า Thank You Teacher นะครับผม เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วรู้สึกว่าเข้าทางมากๆครับผม อยากจะบอกต่อมากๆ แค่เปิดมาตอนแรกก็รู้สึกเลยว่าแบบโอ้โหหยุดดูไม่ได้นะทุกคน เพราะเนื้อหาเนี่ยคือดีงามมากครับดำเนินเรื่องสนุก นี่คือเรื่องราวของโกะนะฮะ โกะคือเด็กสาวที่แบบว่าใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูนะ ซึ่งรับบทโดยเชอปาง บี เอ็น เค สี่สิบแปด กันนะครับ แล้วก็จากจุดเปลี่ยนของเธอในชีวิตวัยเรียนเนี่ยที่เป็นเหมือนกับ point of no return นะฮะเพราะว่าเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีครูอัตราจ้างคนหนึ่งนะฮะช่วยชีวิตเธอจากอุบัติเหตุ โดยที่ครูคนนั้นเนี่ยก็เสียชีวิตแทนนะฮะเออเป็นอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าน่ากลัวน่าสะเทือนใจมาก ก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้โกะเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะลุกขึ้นมาเป็นครูแบบที่ครูของเขาเคยเสียสละบ้าง ในซีรีส์ก็เลยจะเล่าถึงโกะนะฮะในช่วงเวลาที่หลังจากจบการศึกษาแล้วเนี่ยนะฮะกลายมาเป็นครูจริงๆ แต่กลับถูกมองว่าเป็นเด็กเส้นซะงั้นเลย เออ นะฮะ แล้วต้องมาเจอกับการเมืองในโรงเรียนนะฮะ ต้องรับมือกับระบบเส้นสาย การถูกกดขี่นะฮะ หรือว่าการแข่งขันต่างๆนะ จนความตั้งใจที่อยากจะเป็นครูในตอนแรกเนี่ยที่แบบว่าโอ้ยไฟแรงอยากจะเป็นเป็นครูเพื่อเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้เนี่ย ในความเป็นอุดมคติก็เลยเริ่มจางลงจางลงเรื่อยๆ เพราะว่าไฟที่กำลังจะมอดดับลงนะฮะ พร้อมกับความฝันที่กำลังจะหายไป เราคงต้องไปดูกันในซีรีส์นะครับว่าโกะเนี่ยจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆอย่างไรนะฮะ และจะช่วยทำให้โรงเรียนที่เธออยู่เนี่ยกลับมาน่าอยู่ขึ้นไหมนะครับ และจะรักษาความฝันของตัวเองที่มีไว้ตั้งแต่วัยเด็กได้หรือเปล่านะฮะ เออ ผมมีซีนที่ประทับใจมารีวิวด้วยนะฮะ เอาสักสองสามซีนแล้วกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าในซีรีส์มีเพียบเลยนะฮะ ซีนแรกเลยเป็นซีนช่วงอุบัติเหตุนะฮะ เออ ในช่วงเปิดเรื่องนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่านี่คือที่มาก่อนที่จะกลายเป็นครูโกะนะฮะเขาต้องผ่านเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจยังไงที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขา และจะได้เห็นถึงความเสียสละของครูด้วยนะครับ ซีนที่สองเนี่ยคือซีนของการที่แบบคัดเลือกครู คือผมไม่เคยเจอการคัดเลือกครูที่แบบโอ้โหจริงจังขนาดเนี้ยเออเป็นแบบมีแคนดิเดตต่างๆนะฮะมาคัดเลือกแข่งกับครูโกะอะว่าสุดท้ายโรงเรียนจะเลือกใครมาเป็นครูจริงโดยที่แบบว่าโรงเรียนเขาให้ทดลองสอนจริงๆฮะซึ่งแน่นอนว่าบางคนเนี่ยโอ้โหมีเนื้อหาการสอนที่แน่นมากวิชาการจ๋าเลย แต่ว่าสื่อสารไม่น่าสนใจนะบางคนก็แบบดูพยายามมากเลยแต่ว่าผิดกลุ่มเป้าหมายอ่ะทุกคนคือเทคนิคการสอนเหมือนว่าจะดีนะแต่ว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเหมาะกับเด็กมากกว่าแต่ว่านี่คือเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็คือครูโกะนะครับผมด้วยความที่ว่าเข้าใจยุคสมัยเธอก็เลยแบบเลือกที่จะเล่นเพลงแรปปล่อยเพลงแรปออกมาแบบไม่เกรงใจใครซึ่งเธอร้องเองด้วยนะเป็นเนื้อหาที่แบบว่าใจความมาจากบทเรียนเลยครูรุ่นใหญ่ฟังก็แบบว่าอึ้งกิมกี่ไปเลยจ้าไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความร่วมสมัยมากเพราะว่านี่แหละคือการที่สามารถสื่อสารกับเด็กได้และแน่นอนว่าการเป็นครูที่ดีเนี่ยจะต้องประยุกต์เทคนิคต่างๆให้เข้ากับบทเรียนให้ตามยุคสมัยนะก็สามารถที่จะเข้ากับเด็กได้เด็กอยากจะสนใจนะฮะเออถูกช่วงเวลาและคลาสจะดูน่าเรียนขึ้นมากซีนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือซีนที่ครูโกะเกือบจะต้องออกจากโรงเรียนนะแต่ว่ากลายเป็นว่ามีครูอีกคนนึงออกแทนจ้าเนื่องจากว่าขาดใบประกอบวิชาชีพนะฮะทำให้เธอเนี่ยวิ่งไปที่โต๊ะครูคนนั้นก็คือครูฝ้ายนั่นเองนะครับเห็นครูฝ้ายเก็บของเต็มไปหมดแล้วนะก็เลยนึกไปถึงวันที่แบบว่านั่งดื่มด้วยกันเธอก็เลยบอกว่า มีเวลาแค่หกเดือนเท่านั้นในการเป็นครูนะฮะครูฝ้ายก็เลยบอกมาว่า
จะหกเดือน หรือว่าหนึ่งวัน
จะหกเดือนหรือว่าแค่หนึ่งวันเนี่ยถ้าได้ทำสิ่งที่เรารักนะฮะ
ถ้าได้ทำในสิ่งที่เรารักอะ
มันก็คุ้มค่าที่จะทำแล้วนะ
ก็คุ้มค่าที่จะทำนะคะครูบอก
ตัดภาพมาที่ครูโกะก็เลยแบบเดินมานั่งร้องห่มร้องไห้นะ เพราะว่าโอกาสที่เธอจะได้ไปต่อเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีอีกคนหนึ่งที่จะต้องจากไปแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม ฉะนั้นผมเองเนี่ยในฐานะที่นอกจากเป็นนักรีวิวนะฮะ ก็ยังเป็นครูด้วยนะครับในสถานศึกษา เราก็รู้สึกว่าดูซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยยิ่งอินนะ เพราะว่าคนเป็นครูเนี่ยจะต้องรับมือกับอะไรหลายอย่างจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากตัวเด็กนะฮะ ปัญหาจากตัวครูเอง ปัญหาการเมืองในโรงเรียนหรือว่าระบบการศึกษาเองก็ตามนะครับ เลยต้องบอกว่าต้องใจรักมากๆถึงจะมาเป็นครูได้นะครับ เพราะครูจะต้องมีความอดทนสูงในหลายๆด้าน สองคือเราจะเห็นว่าครูเนี่ยจะต้องเป็นผู้ให้จริงๆนะฮะ ซึ่งจะต้องมีความเสียสละ จะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเช่นกันนะครับ ส่วนตัวคิดว่าซีรีส์แบบนี้แหละน่าสนับสนุนจริงๆครับ เพราะว่าจะทำให้เราได้เห็นว่าการที่เป็นครูที่ดีนั้นเนี่ยควรจะเป็นคนยังไง และการที่เราจะเป็นผู้รับที่ดีอย่างเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ เราจะต้องวางตัวยังไงนะครับ ในบ้านเมืองที่วันนี้เราต้องการครูที่ดีอีกเยอะมากนะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ และรอบนี้ครับ นอกจากเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของ production โทนภาพแสงสีมุมกล้องต่างๆ ที่ผมว่า เฮ้ย สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ดูมีความเป็นสากลมาก ผมบอกเราไปฉายต่างประเทศไม่อายใครแน่นอนนะครับ และยังมีทีมนักแสดงฝั่งไทยออกมาที่แบบมีเสน่ห์นะฮะ ทำให้ซีรีส์น่าสนใจขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชอปางเอ่ย คุณเปิ้ลหัทยานะฮะ เอ็ม ดี ณัฐพงศ์นะฮะ สินรุจิระวณิชนะครับ AnthonyBuisseret นะครับผม จากเธอกับฉันกับฉันเนี่ยที่เราเห็นกัน แล้วก็ฮู บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับผม นิวชัยภักดิ์ แพทวงเคลียร์นะครับผม แล้วยังมีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้กำกับซีรีส์โดยคุณยูสรันยูนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าจับตาอยู่เหมือนกันนะฮะ และสำคัญคือผมว่าเชอปางรอบนี้เนี่ยได้พัฒนาทักษะการแสดงไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดว่าบทครูโกะเนี่ยน่าจะเหมาะกับเชอปางที่สุดเลย เพราะว่า มันมีความเป็นผู้นำ มันต้องอดทนนะฮะ ต้องเป็นหญิงแกร่ง แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและโชคชะตาต่างๆ ซึ่งเราก็เห็นว่าเชอปางเขาเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะครับผม ก็เพื่อนๆทุกคนสามารถรับชมซีรีส์ได้แล้ว เจ็ด ตอนรวดเลยนะฮะ เจ็ด ตอนเลยนะฮะ ที่ TrueID แบบฟรีๆเลยนะทุกคน ห้ามพลาดเลยนะ นี่คือโอกาสที่ดีมาก และสำหรับตอนที่ แปดถึงสิบหก เนี่ย สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เวลา สองทุ่มทาง TrueID เช่นกันนะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เป็น True Original ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับผม สุดยอดครับ